สบายดีทุกคน นี่แม่บ้านเฮ็ดยำวุ้นเส้นทุกคน วุ้นเส้นหมูสับ ใส่เห็ด ใส่หมูยอ นี่ อันนี้สิเฮ็ดยำนี่ทุกคน นี่ อันนี้เฮ็ดน้ำยำก่อน มีพริก มะนาว มะเขือเทศ ชูรส แป้งนัว ว่าซั่น ต้นหอม นี่พี่น้องขั้นตอน นี่ โคเลโคเลให้มันเข้ากันก่อน จั่งเอาวุ้นเส้นลงไป นี่ทุกคน เฮ็ดยำวุ้นเส้น
ใส่น้ำตาลไป
เติมของนัว
นัวที่ไหนน้ำตาล
เออ นี่แหละของนัว เติมเบาหวานเข้าไป อันนี้ผงชูรส แซ่บๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยำวุ้นเส้น นี่ อ่ะ วันนี้จะเอาวุ้นเส้นลงไป หมูยอ หมูสับ เห็ดนำพี่น้อง เฮ็ดยำกินแซ่บๆ มื้อนี้ นี่ทุกคนเอ้ย ยำวุ้นเส้น หมูสับ หมูยอ อู้ ใส่เห็ดนำทุกคน เบิ่งสีสันเป็นจั่งใด เจ้าว่าเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน ต้องมีเคาะนำเด้ มันจั่งแซ่บทุกคน นี่ ฝีมือแม่บ้านนะทุกคนนะ นี่เฮ็ดยำ ยำกินเอง
ชิม นี่ ชิม ชิม ชิมเลย อร่อยไหม
ใส่ต้นหอมทุกคน นี่ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ต้นหอม
นี่เอามา
นี่ โคเละ โคเละ โคเละ
อร่อยไหมบ่
มาชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง
สุดยอด อันนี้กินอยู่บ่ มันอยากนะ
สุดยอดทุกคน อ่ะ ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันในโต๊ะทุกคน แซ่บคักอีหลี สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าทุกคน มามามาพี่น้องเอ้ย นี่ มื้อนี้ตำไอ้ซั่ววุ้นเส้นพี่น้องเอ้ย ฝีมือแม่บ้าน ซั่ววุ้นเส้น ตำซั่ววุ้นเส้น ใส่หมูสับ ใส่เห็ด ใส่หมูยอทุกคน แซ่บๆ นำกัน มามา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง นี่ผักกับผักแกล้มก็สิมีแตง มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีผักบุ้งหน่อยนึง นี่มะเขือเอากับต้นอยู่นี่พี่น้อง นี่เต็มอยู่ มาเปลี่ยนบรรยากาศ กินแก้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มา มาแซ่บๆ นำกัน นี่ใส่เห็ด ใส่หมูยอ ใส่หมูสับทุกคน ยำวุ้นเส้นนี่ มา มา แคมแรกแหกมัน ก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้เด้อ มา มา พี่น้อง นี่ คักอยู่ทุกคน พริกก็มีอยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง มันอยู่บ่ถึง ยำวุ้นเส้นแซ่บๆ แม่บ้านเพิ่นยำให้กินทุกคนเอ้ย ฝีมือแม่บ้านเด้นี่ จาง ยำวุ้นเส้นนุ่มๆ หมูยอ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทุกคน ต้นมะเขือ เป็นหมากอยู่ มีถั่ว มีมะเขือ มีหลายอย่างเลยทุกคน มีพริก เนี่ย ปลูกถิ่มไว้ พอได้เก็บ พอได้กินอยู่แต่ละมื้อ ก็สิมีนี่ กระเจี๊ยบนำ ใบกระเจี๊ยบนี่ก็กินแซ่บคือกัน ใส่ต้มแซ่บ กระเจี๊ยบอ่อนๆ น่ะ ยอดมันน่ะ ใบมัน หมากมันเฮ็ดน้ำ ต้มเฮ็ดน้ำกิน เฮ็ดน้ำหวาน มันเจอเขาขายนะ น้ำกระเจี๊ยบแซ่บ นี่ถั่วกะปลูกอยู่ข้างหน้าทุกคน เนี่ย หวานๆ ปลูกหลายต้นอยู่ พอได้เก็บกิน มะเขือเก็บกินได้เลย เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยา ปลูกถิ่มไว้เป็นธรรมชาติ พริกก็หลายต้นอยู่ พวมเป็นหมากทุกคน แซ่บทุกคน มาแล้วครับ แซ่บกัน กินแกงฮ้อนทุกคนเนาะ ฮ้อนพิลึก มีลมอยู่ ฮ้อน เอ้า บ่ได้เอาบ่วงมาทุกคนเอ้ย ตักก็ตักบ่ได้ เอามือเลย ใส่เพิ่นโลด โอ้ คักขนาดทุกคน แซ่บอีหลี เอามือเลยยุบเอา โอ้ ทุกคนเอ้ย แซ่บคักอีหลี สุดยอดกับบรรยากาศ ฮ้อนอีหลีทุกคนเอ้ย เอาพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บอีหลี คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญนี่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่นะทุกคน เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี